สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เกิดความวุ่นวายระดับประเทศนะคะ ก็คือเราได้พาน้องหมาสองตัวมาวิ่งค่ะท่านผู้ชมนะคะ ห้ามดราม่านะคะ ว่าแบบว่าไม่พาโมจิขึ้นมาลำเอียง ความจริงเราไม่ได้ลำเอียงนะคะ คือที่พาโมเน่กับโมโม่มาแค่สองตัว ก็เพราะว่าโมจิเขามีปัญหานะคะ เขาจะไม่มากลับมาเขาจะไม่สามารถปล่อยออกมาจากกรงได้เยอะ เพราะว่าเขาขาเหมือน เขาเคยขาหักจำได้ไหมคะท่านผู้ชมใครไม่เคยดูก็ไม่ต้องดูก็ได้นะคะ คือเขาเคยขาหักแล้วก็มีปัญหากลัวเขาจะวิ่งนู่นนี่นั่นไปสะดุดและล้ม แล้วก็ขาหักอีกก็เลยไม่ค่อยปล่อยออกมานะคะโมเน่ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะโมเน่ นะคะทักทายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณขิง เราพาน้องหมาออกมาวิ่งเล่นกันค่ะ โมโม่ออกมาเร็ว เราพาน้องหมาออกมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเนื่องจากสนามหญ้าเปียกมากเราจะเปลี่ยนให้มันมาเล่นข้างในนะคะเข้ามาลูกเข้ามาเร็ว dekjew คิดว่าการล่อหมาเข้าบ้านเป็นสิ่งที่ยากที่สุดค่ะ ดูขาเปียกโชกเลยค่ะ มาเล่นกันตรงนี้ดีกว่ามาเน่นี่ เนี่ยโม่เข้ามาแล้ว โมเน่โมโม่ไอ้ ไอ้อยากกัด ดูป้าวิ่งเล่นกับหมา ไอ้ อันนี้เขาแค่เล่นกันนะคะเล่นกันธรรมดา นี่นะคะ งูปลอม เรามีงูปลอมสำหรับน้องหมานะคะเอาเรามาดูปฏิกิริยาของทั้งสองตัวกันเริ่มจากโมเน่ก่อนนะคะโมเน่บึ้งบึ้งบึ้ง โมเน่แทะอย่างเดียวส่วนโม่ โม่ โม่โม่ โม่ โม่มีความกลัวหน่อยๆนะคะโม่จะเป็นคนที่กลัวส่วนโมเน่นี่ก็ตะพุบงูเข้าไปให้แล้วค่ะ อ่ะมาแล้วอ้าวโมค่ะลูกบอลหนูหายเหรอคะ ลูกบอลหนูหายโอ้เดี๋ยวพี่พิมไปตามหาให้ไปตามหาลูกบอลกัน โน่ไปตามหาลูกบอลกัน นี่ไงลูกบอลหนูอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม dekjew ก็ได้เอาบ้านกลับขึ้นไปเลยนะคะ ด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยมาก
ผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะจะหลับบ้านกันค่ะก็ไกลมากนะคะ ยังไม่อยู่บ้านประเทศแล้วค่ะพี่พิมพ์เดี๋ยวหนูกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พิมพ์จะมาขึ้นมาอีกไหม
เอาคืนสิไปตามมาเลยโม่ โมเน่ จะเอาสองลูกเลยไม่ได้นะคะ โม่นู่นนู่นนู่นโมเน่อย่าแย่ง เย่เก่งมากค่ะโม่ได้แล้ว โม นี่ซนจริงๆแย่งของพี่เขาหมด เขาขาตะปบไว้เห็นไหมคะ ของงูใน เอาไปแล้วนะ เอาไปแล้วนะ คือกลัว ขอลูกบอลหน่อย ขอลูกบอล ขอลูกบอลหน่อย ขอลูกบอลหน่อยจะให้ท่านผู้ชมดู ขอลูกบอลหน่อย ขอ น้องพี่ขอลูกบอลนะคะคนเก่งได้ไหม ให้พี่หน่อยขอลูกบอลหน่อย ขอลูกบอลหน่อย อุ้ยมีการขู่มีการขู่ เขาจะกัดจนมันขาดแบบแยกส่วนออกมาสองชิ้นเลยค่ะแล้วก็ยูยับยูยับยูยับโมโม่เขาจะขี้อ้อนมากมานั่งใกล้ๆตลอด เต้นัชชามานี่เร็ววิ่งมาวิ่งมา
เกือบแล้ว
เกือบไปเหยียบแล้วเนี่ยอยู่นี่เรียกโมโม่มาสิ
มูมูมูมาค่ะลูกมูมา
เขาจะไม่สามารถพูดโมได้เขาจะพูดมูนะคะ โมโม่ก็กลายเป็นมูมู โมเน่ก็จะกลายเป็นมูนี่
รักมูมูด้วยนะจ๊ะ รักมูมูด้วยนะจ๊ะ
อะไรคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไม่เล่นด้วย
ป้อนยาค่ะ
ป้องยาค่ะทุกคน
บ้านเรามีน้องหมา4 ตัวแล้วนะคะ
ไหนลองแลบลิ้นดิ
เนี่ย dekjew เป็นตัวที่4ค่ะ ทำไมอะทำไมสิทำไมถ่ายไม่ทันทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไมเมื่อกี้ปั๊มถึงเงี้ย อะไรเงี้ยมันจะตายอยู่แล้วอ่ะ ทำไม
ทำตาบาปค่ะ
ไหนลองทำไมดิทำไมทำไมทำไม ไอคนเก่ง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนบ้านนะคะบนหลังคา นัชชาอยากจะกระจีเท้าพี่พิมพ์เอาหมาลงเลยดีกว่า
หนูหน่อย
dekjew คิดว่ามันเริ่มอันนี้แล้วค่ะนานมากแล้ว
หาให้หนูหน่อย
ตอนนี้เราจะเอาน้องหมาไปเก็บกรงแล้วนะคะแล้วก็จะให้ขนมเขาเป็นรางวัลด้วยนะคะที่เขาออกกำลังกายเสร็จ ก็ให้เขาไปกินน้ำแล้วก็ฉี่เฉออะไรอีกรอบให้เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย